โอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นกันสมาทานศีลและสมาทานกรรมฐานแล้วต่อนนี้ไปก็เป็นโอกาสที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะเจริญสมาธิจิตวิปัสสนาญาณวันนี้ก็ยจะขอพูดเรื่อง สมถะคือกายกตานุสติกรรมฐานกับพื่ปัสศนายาณควบคู่กันไปแต่ตอนก่อนนี้ท่านหลายจะพิจารณาเป็นอย่างอื่นอันดับแรกให้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกไว้เป็นปกติคล้าหใจเข้ารู้อยู่ว่าใ,ใจเข้า ลาใหลใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเป็นการทรงอารมณ์เขาไว้แล้วก็พร้อมกันนั้นก็ใช้หูฟังเสียงอารมณ์จิตคิดตามเสียงถ้าหูฟังเสียงอยู่จิตคิดตามเสียงอยู่ก็ไม่ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกถ้าขณะใดหูยังฟังเสียงได้ยิน จิตคิดตามเสียงรู้เรื่องสแสดงว่าสติสมัมปัญยะของเราดีจิตเป็นสมาธิแต่หาว,ว่าจิตก็เราพิจารณาตามเสียงไปด้วยมีความเข้าใจาตานั้นเกิดนิพิทายานปรากฏก็จัดปรากิดปัญญาเป็นวิปัสสนาญาณมีการศึกษาและกรรมฐานถ้าศึกษาแบบถูกต้องก็เป็นของไม่ยาก ก็กำมาช่วยเขงองสมเด็จพระผู้มีพระภาคมาดิสอนให้ยากสอนแบบง่งายๆแต่ที่ทํากันไม่ได้เพราะไม่สนใจจริงเท่านั้นได้เป็นของอยากจริงๆแล้วก็มันก็ไม่มีใครเข้าได้กันเลยเวลานี้ด้วยการต่อมาตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรรเสด็จมาโปรดปรัปรดาพุทธบริษัท จนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบันประเทศไทยยังไม่เคยขาดตาเรียเจา้านี่ก็สแสดงว่าพระมาถ่างองค์สมเด็จพระปููมีพระพายเจ้าไม่ยากแต่ที่ยากเพราะเราไม่ต้องการนี่การเจริญพระกรรมฐา,านอันดับแรกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตัวนี้เป็นการป้องกันความปุ้งสร้างของจิต แล้วต่อมาเราก็มาคิดทั้งร่างกายเพราะกรรมฐานนี้สอนเฉพาะในร่างกายเท่านั้นให้มีความเบื่อหน่ายในร่างกายเพราะการเกิดมันเป็นทุกข์ถ้าเกิดเรามีแก่มีเจ็บหรือป่วยไข้ไม่สบายมีการทัดพาเจรยญของรักของชอบใจมีความปรารถนาไม่สมหวังมีความตายเปในที่สุด นี่ถ้าเราจิตไปเกาะจิตมันก็เป็นทุกข์ถ้าจิตแยงเกาะอยู่ในร่างกายก็แสดงว่าเราไม่พ้นจากโลกธรรมดวงเวียนไหวตายเกิดในวัตวตะก็แสดงว่าเรายังรักงโง่เกลียดดีถ้าเรารักดีเกลียดโง่แล้วก็ต้องการทิ้งวัตตะการทิ้งวัตะก็คือการทิ้งกันห้ากร่างกายตนนั้น นี่การพิจรารณาร่างกายที่พระราหันทุกองต้องผ่านหมายความว่าท่านที่เป็นพระราหันต้องต้องผ่งานกรมาฐานกองนี้ถ้าไม่ผ่านากองนี้ทั้งหมดจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้กรรมฐานกองสําคัญก็คือเีวอาอก,กายกตานนสติกรรมฐาน เรี่มีการพิจรารณากายร่วมกับอสุภกรรมฐานสองอย่างควบกันการที่พระพุทธเจ้าพิจรารณากายคือมีผมขนเละปันหนังเนื้อตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเกา่าอุจาระปัสสาวะไสใหญ่ไส้น้อยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มันมีอยู่ในกายนั่าลึกไปด้วยนะ นึกไปด้วยวันในกายถ้าเรามีอะไรมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังมีเนื้อมีกระดูกมีอุจาระมีปัสสาวะมีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองสเลเสมหะแจ้าใส่ใหญ่ใส่น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าวตับไยใส่ปอด ร่างกายของเรามีสภาพอย่างนี้ความจริงร่างกายไม่ใช่มีเป็นสภาพแท่งคึบมันเป็นโครงภายในเต็มไปด้วยจักรกลในการห็นว่าร่างกายเต็มไปจักรกลนี้ไม่สําคัญพระองค์สมเด็จพระพุทธกันณให้พิจารณาว่าร่างกายนี่มันมีสภาพเที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้าเที่ยงจริงๆมันก็มีการทรงตัวไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่ร่างกายของเราเที่ยงไหมนึกดูถ้ามันเที่ยงจริงๆแ้่เกิดมาใหม่ๆมันเป็นเด็กมันก็ต้องไม่รู้จักโต <c oughs> เรายังพูดภาษาที่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องมันก็ต้องพูดไม่ได้เกิดวันแรกเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น อนนี้เวลานี้เรากับเด็กมีสภาพเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนแล้วมันโตกว่าทำงานได้ทุกอย่างพูดรู้เรื่องรับผิดชอบดีไม่ดีก็ไม่ใช่ตัวคนเดียวมีสมมามีมีภรรยามีบุตรมีธิดาก็ได้ว่ากายของมันไม่เที่ยงสภาพบันเด็กหายไปความเป็นผู้ใหญ่เข้ามาถึงนี่มันไม่เที่ยง แล้วไม่เที่ยงมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั่นล้าจะเห็นนี่รปนริยสั์มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ร่างกายเกามันเต็มไปด้วยความทุกข์เพราะอาศัยความไม่เที่ยงมันจะเป็นทุกข์ถ้าการมมนเที่ยงจริงแล้วกินข้าวอิ่มเดียวมันก็ต้องอิ่มตลอดเวลาไม่มีการหิว ไม่กินแล้วเดี๋ยวก็หิวใหม่กินแล้วเดี๋ยวก็หิวใหม่อาการหิวแมาเป็นอากายของความทุกข์กินข้าวแล้วก็มีการปวดอุจาระปัสสาวะกลยปวดอุจาระปัสสาวะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นี่ถ้าตอบกันแบบธรรมดาการปวดปัสสาวะมันก็เป็นทุกข์อุจาระปัสสาวะเป็นทุกข์ การป่วยไข้ไม่สมบายเกิดมีกระด้างกายเป็นปกติการป่วยไข้ไม่สมบายมีอาการเป็นสุขือเป็นทุกข์แล้วก็ต้องเห็นว่ามันเป็นทุกข์นี่เราเกิดขึ้นมาแล้วถ้าความปรารถนาไม่สมหวังอยากได้อะไรมันไม่ได้ตามใจนิกถ้าแ,แหวงหาทำแล้วทุกอย่างไม่ได้สมงความปรารถนาอาการอย่างนี้มันเป็นสุขือเป็นทุกข นั่นเนรื่องเามันยังได้เห็นว่าสุขเราเกิดต่อไปก็แล้วกันแม่งก็ทุกข์นี่ของที่รักมันทัดลา่จากเราไปคนที่รักตายจากเราไปของที่รักสลายตัวไปมันเป็นสุขก็เป็นทุกข์นี่ถ้าเราเกาะอ,อยู่มันก็เป็นทุกข์นี่ชีวิตของเราถ้าจะตายเราจะมีความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นี่มันก็ปนแป่งกายของความทุกข์นี่เป็นอันแรงกายทั้งเรามีขึ้นมาเพราะเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ไม่ใช่ว่าเป็นปัจจัยให้เกิดความสุขร่างกายเป็นทุกข์แล้วแล้วร่างกายมีอะไรอีกร่างกายก็เต็มปไปด้วยความสปกปรกโสโครกน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอุจจาระปัสสาวะเป็นต้น เราเห็นว่ามันสกปรกคือเห็นว่ามันสะอาดทึงย่งไม่ต้องตอบกันถ้าใครเห็นว่าสะอาดก็ตามใจพื้นความจริงใจก็พ้นจากร่างกายไปไม่ได้พ้นจากโลกไม่ได้ไปนันว่ามันสกปรกนีนี้เมื่ออาหารหมหอา่าห้รเก่าจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันอยู่ในร่างกายเราเห็นว่าร่างกายเราสะอาดได้อย่างไง นี่สิ่งทั้งหลายภายนอกเป็นผมขนเล็บฟันหนังเนื้ออย่างนี้เป็นต้นเอา,าเฉพาะหนังไม่วกถึงเนื้อนี่เป็นอยู่ภายนอกที่เรามองความสวยสดชงามกันแค่หนังแค่หนังกับผ้าสิ่งที่มันหลอกตาเราเราชอบหลอกตัวเองร่างกายเราเต็มไปด้วยความสกปรก เวลาที่จะโชว์ก็อาบน้ำอาบท่าํำระร่างกายขัดสีชวีวันอน,น้อนมาแต้มนิดนี่ไปแต้มหน่อยทานน่นนี้ทานทานี่หน่อยมีผมให้เรียบร้อยเอาภาพที่ววสวยๆเอาเข้ามาแตะร่างกายแล้วก็ไปส่งกระจกแล้วมาชมตัวเองว่าสวยนี่แก็นั่งยืนโกหกตัวเองโกหกเชียว้าน มันเะสวยที่ไหนในเมื่อร่างกายของเรามีสภาพมันก็ส้วมเดินได้ภายในมันส้วมแล้วใครเห็นว่าส้วมสะอาดจะส้วมสกรปรกนี่เม็นอมาร่างกายของเราเต็มไปด้วยความสกรปรกกาย,ยกตานุสติกรรมทานเห็นว่าร่างกายเป็นชิน้นเป็นท่อนเป็นอันแไม่ไม่เป็นแท่งทึบอาสุปรกร,รมฐานบกเข้ามาเห็นว่าร่างกายเต็มไปด้วยความสกรปรกโสมม นี่เป็นเป็นของจริงต้องพิจารณาสิ่งหลายเหล่านี้ให้เป็นเอกคตารมคำว่าเอกคตารมแปลว่มันเดียวนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่เดินอยู่จะเป็นเวลาไหนก็ตามจิตใจเห็นอยู่เสมอว่าร่างกายเป็นปเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายเต็เมไปด้วยความสุขปรก เห็นคนอื่นเดินผ่านมาเราเย็นยาตาจะไปติดแค่ผ้าและแค่หนังมองเลยหนังทะลุเนื้อเข้าไปทะลุเนื้อเข้ามาถึงตับไตไส้ปอดเห็นอุจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองอยู่ภายในมี่ไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตไส้ปอดปรากฏอยู่ ถ้ารู้ดูได้ดีเห็นสมคนเดินมาก็กเรียกว่าอานี่สวมเคลื่อนที่มาแล้วนี่สวมมันเป็นของสุขปัทเราต้องการสวงข้ามาประคับประคองนี้ยังไงนี่ใจพวกเรานี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้หาความจริงของรงกายให้พบอันนี้แหละเป็นกรรมาฐานถ้าเราปฏิบัติกองนี้กองเดียว ดวงจิตเป็นเอกคตารมเรื่องการเป็นบสโนดาสิกิทาคานาคา,า,า,าราหันนั่นก็เป็นของไม่อยากมันจบงกองนี้กองเดียวแหลยถ้าเราเอาจริงๆแ้วคัญจะลืมติลืมไปวินัยฟังทุกวันธรรมะฟังทุกวันลืมถ้าลองฟังทุกวันลืมแล้วก็ ตั้งใจไว้เลยว่าเราจะอนานรกขคุ้มไหนจะไปนั่งนึกมาจะมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือผมเลือก่าให้ดีใช่ว่าเราจะเอานารกคุ้มไหนแน่จะได้ตั้งใจไปให้มันตรงไม่ต้องไปผ่านคนนักขงพยายมถ้าหูยังสัมผัสอยู่กับธรรมะเราก็ยังลืมหูสัมผัสอยู่กับพร,ระวินัยเราก็ลืม นี่สแสดงว่าเราลืมดีไปไหนถ้าเราลืมสตางค์มันก็กลายเป็นคนไม่มีสตางค์ <c oughs> คนที่ไม่มีทรัพย์ไปไหนก็มีแต่ความลําบากนี่ธรรมะเขาองสมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้าเป็นทรัพย์เราเรียกกันว่าอาริยทรัพย์คือทรัพย์อันเบิกเสริจการจิตออกจะร่างกายนำทรัพย์สินไปไม่ได้แต่นำอริยทรัพย์ไปได้ แต่ถ้าหากว่าเรายังมีชีวิตอยู่เราลืม,มริยทรย์เวลาตายมันก็ลืมก็ไม่มีโอกาสจ,จะเอาไปการที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนให้เราพิจรารณาและภาวนาเป็นปกติก็เพื่อให้จิตมันชินจิตมันจะได้เกาะจะมีอารมณ์เป็นฌาน่อทรงอารมณ์ไว้ไปไหนก็ตามข้อนี้ถ้าเป็นฌานนะ ห็นคนเห็นสัพท์เดินมาเห็นร่างกายเรามันสกประปกอยู่ตลอดเวลามันมีแต่ความรังเกียจในร่างกายร่างกายของเราเองเราก็แสนที่จะรังเกียจในร่างกายของบุคคลอื่นนะถ้าเรารังเกียจร่างกายเราเองแล้วดันไปรักร่างกายคนอื่นก็น่าโกยสติไม่ดีในบนสติสัมปชัญญะดีเขาไม่ทําแบบนั้น นี่ในเมื่อเราพิจารณาร่างกาย,ายของเรามันเต็มไปด้วยความสุขกับแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์อะน,นี่ต้องคิดเห็นทุกวันแล้วเราทุกลมให้ใจเท่าออกเต็มไปด้วยความสุขกับแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์มันมีอะไรเป็นนี่น่ารัก ถ้าเราเข้าจิตเข้าถึงบัญชาจร,จริงๆมันจะเกิดความรังเกียจร่างกายพรามันสกปรกแล้วมันเตม็ตมไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้นี่ทำยังไงมันมันรังเกียจร่างกายเสี็จแล้วนี่ก็ไม่อยากมันอยากจะมีมันอีกที่ร่างกายคือกันห้าเมื่อความรังเกียจร่างกายปรากฏพระพุทธเจ้าเรียกทรงเรียกวันนี้ีิทาย,ยาน เป็นวิปัสนาญาณตัวที่หกนี่มัใกล้จะจบวิปัสนาญาณอยู่แล้วนี่ว่าร่างกายเต็มไปด้วยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์แปรนาตามีความสกรปรกสมมุริสุทดิจ์จิตของเราจะมีความรู้สึกยังไงกับร่างกายร่างกายมันหิวร่างกายมันร้อนร่างกายมันหนาว จิตของเราก็ตั้งอยู่ในสังขารตเปลขายาณถือว่าการทั้งหมดมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ร่างกายมันจะประสบใจของเราไม่เดือดร้อนถ้ามันร้อนเกินไปก็หาเครื่องเย็นให้มันมันหิวก็หาอาหารให้มันกินเพราะเราต้องอาศัยมันมันหนาวก็หาความอบอุ่นให้แต่กใจคิดไว้เสมอว่าเจ้าร่างกายกับเรานี่ มันสุกปรกเราใสยมันอยู่แล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่ถ้ามันสลายตัวเมาไ่ไรเราก็มันก็เลิกกันขึ้นชื่อว่าร่างกายจะไม่มีสำหรับเราต่อไปอีกจะมีกันได้ยังไงล้วร่างกายมันสกปรบกยังไม่พอเต็มไปด้วยความทุกข์สร้างความทุกข์ความยากให้เกิดขึ้น นี่มันสังขารโรเปรย์ายยเกิดขึ้นแล้วเราไม่เมาในร่างกายเหนม,มันร่างกายไม่ดีไม่ใช่เราไม่ใช่คนเรามันสุขรกแล้วก็เต็มไปด้วยความทุกข์มันจะแก่ก็ใจก็าาสสบ,บายฉันรู้แล้วว่าแก่จะแก่อย่างนี้เรียกว่าสังขารโรเปรย์ายยถ้า,ามันป่วยไข้มันสบายแล้วก็ไม่เดือดร้อน เขาธรรมดาเขามันต้องปวดไข้มันสบายอย่างนี้เรียกว่าแสงาการุเปขา้ายานการนักษาตัวเป็นการระงับปยธนาเป็นเรื่องธรรมดาแ้่คิดไว้เสมอว่ามันจะพังเมื่อไรก็เชิญพังพังเมื่อไรก็เลิกกันเมือนั้นเรื่องนี้ว่าจิตใ,ใจเขาปรับปรุงได้อย่างนี้แล้วด้วยการกระทบกระทัง่งอารมณ์ภายนอกการนินทาสรเสริญความสุขความทุกข์มีลาบได้ลาบมียศเสื่อมยศ อะไรก็ตามถ้ามันเกิดขึ้นกับใจเราถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามีอารมณ์ไม่หวั่นไหวเห็นว่า็นเรื่องปกติ <c oughs> เป็นาาร่างกายเพราะร่างกายที่ทรงอยู่ในโลกมันต้องเป็นอย่างนั้นใจปกติไม่เด็ดร้อนอย่างนี้เรียกว่าสังขารตุ้ยขาญาณถึงเวลาที่มันจะตายขึ้นมาจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเกิดแล้วมันต้องตายเท่านี้ความตายไม่ได้ใจปกติ ตายตายก็เฉญตายเราพร้อมแล้วไอ้กิจที่เราต้องทําเราทํครบถ้วนแล้วทางใดที่จะไปสวรรค์เราสร้างแล้วทางใดที่ไปพุมรลกเราทําแล้ว,าลวทางใดที่จะไปพระนิพพานเราทําแล้วเมื่อสิ่งเรล่อนั้นทำไปาดครบถ้วนความตายเป็นของปกติตายจากความมรรคจะดีกว่าเราเป็นเทวดาสบายกว่าสบายความมษย์มาก ถ้าเป็นพรมเราก็สบายกว่าทิวดาถ้าไปไม่ผ่านสบายที่สดุดไม่กลับเคยหลังลงมาอีกนี่อารมณ์ใจของเราที่มีปกติมีความรู้สึกอย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตใจของเราเข้าถึงธรรมะพร,ระองค์สมเด็จพระจินาสีแน่นอนพร,ระองค์สมเด็จพระจินเนียกล่าวว่าจิตที่ท่านจะต้องทําได้ทําเสร็จแล้วคิดอื่นที่ต้องทําไม่มีอีกนั่นคือความเป็นพะอรัน์ นี่กล่าวโดยย่อการจเจริญพระกรรมฐา,านความมุ่งหมายมีเท่านี้แล้วทำเป็นจริงๆแค่นี้มันก็เป็นอารหันต์ถ้าขอให้ใจเรารักจริงๆเทนั้นอย่าหลอกตัวเองอย่าหลอกชาวบ้านอย่าเมาในความชั่วคิดว่าเป็นความดีจงเป็นผู้มีสติสมัยยิ่งยะสมบูรณ์ สตินึกไวสัมัชัญญะรู้ตัวสิ่งใดที่ควรไม่ควรให้มันรู้ไม่ใช่จะไปนึกว่าควรไม่ควรตามอธิยาสายวระธรรมวินัยมีอยู่ศีลมีอยู่คําสอนพระพุทธเจ้ามีอยู่ศึกษาคําสอนงองสพระองค์สมเด็จพระบรมโคให้ครบถ้วนและปฏิบัติตามนั้นให้มันตรงตามจุดที่พระพุทธเจา้าทรงสอนคําว่าดีไม่ใชงจะปรากฏ จิตใจของเรายังไม่เคารพในคำรัตธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือไม่ยึดถือเป็นกำลังไม่คุ้นฟ้าไม่สนใจแล้ิบัติตตามอธิยาสายสิ่งที่ไม่ควรคิดว่าควรสิ่งที่ไม่ควรสิ่งที่ควรคิดว่าไม่ควรไอคว้าอารมณ์ผิดเข้ามาปฏิบัติ แนดี้มีผลตามที่องค์สมเด็จพระสุนสมาธิโสภาคแนะนำว่าเราจะไปสวรรค์กุมภโลกหรือนิพพานล้วก็ไม่ต้องไปกันแล้วโน่นกลับเหลียวหลังไปใหม่ไปตั้งต้นจากนารกข,ขึ้นมาใหม่แม้ว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรจริงๆถ้าเราไม่หลอกลวงชาวบ้านไม่หลอกลวงตัวเองทั้งบรรดาพีสุขําเนรพรผู้บริษ,รษัทธทั้งชายทั้งหญิง เรื่องการเป็นพระเรียเจ้าแต่มันเป็นของไม่ยากแต่ที่ยากก็เป็เราเร็วเกินไปถ้าเราไม่ชอบเร็วที่อย่างเดียวกพเราชอบดีที่อย่างมันก็ได้ดีเข้ามานี่จิตใจมาธทีกายลมบาดใจาปากถ้าพูดชอบอยากจะดีอย่างงั้นอยากจะดีอย่างนี้แต่รวมเงความดีเราไม่บูชาไปบูชาความเร็ว แล้วมันยาดีมาจากไหนล้าต่อที่นี่ไปพขะมันได้ท่านพุทธบริษัททหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำลงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยยิ่งกว่าจะดีนิยาาบอกเวลา